สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะฮะ ก็หลังจากเสร็จภารกิจเกี่ยวข้าวนะฮะ เราก็มา ขนเฟียงให้กับ ป๋าไซนะฮะ อ๋อรถเกี่ยวยังไม่ล้างเลยเดี๋ยวขนไฟขน ขนฟางเสร็จก็จะไปล้างรถแล้ว
เออ รอปีปีพี่พี่ทางใต้แม่ นาง
ฮะ
แม่ ผมมีงานเบิ่งไว้
ก็เอาคุณปู่กับคุณย่ามา ขนฟางนะฮะ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านกันทีนี้เรามาแกะขนที่กันทรมนะฮะ จะขนไปที่ค้อวังนะฮะ ก็สวัสดีครับ